สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาหาผักพฤกษ์นะครับ เพื่อเอาไปต้มจิ้มน้ำพริกกะปินะครับ เพื่อเอาไปต้มจิ้มน้ำพริกกะปิ ช่วงนี้เราก็ขึ้นเขาหาหน่อไม้ไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าเขาปิดป่าเรียบร้อยแล้ว ปิดป่าวันที่ ยี่สิบ นะครับ เราไม่สามารถที่จะหาหน่อไม้ได้ เราก็ต้องทำตามกฎของอนุรักษ์ป่าไม้เขานะครับ เพราะว่าเขาปิดป่าวันที่ ยี่สิบ เราไม่สามารถที่จะขึ้นหาหน่อไม้ได้ แต่เราไม่เป็นไร เราก็พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส เราก็มาหาผักพฤกษ์ครับ เพื่อเอาไปต้มจิ้มน้ำพริก แกงมั่งอะไรมั่ง แต่ว่าเราสามารถขึ้นเขาได้ครับ ขึ้นเขาไปก็อย่าไปหักหน่อไม้ เราขึ้นเขาไปหาเห็ดโคนได้ครับ สามารถขึ้นได้นะครับ แต่หักหน่อไม้ไปปุ๊บเจออนุรักษ์ป่าไม้เขาจะซิวเอา <laughs> โอเคนะครับนี่ครับ วันนี้เราก็มาเก็บผักพฤกษ์ครับ แม่งเล่นทั้งกล้านเห็นไหมหมวกดูดิสีหวานเหววแค่ไหนสัตว์นี่ครับ วันนี้เราก็ได้อ่าวันนี้เราก็ได้ผักพฤกษ์มาครับ มาสองถุงนะครับนี่ นี่ครับ อีกถุงนึงว่าจะต้มจิ้มน้ำพริกกะปิอ่าอีกถุงนึงว่าจะแกง อ่า โอ้ไม่มีอีกถุงนึงเนาะแม่งจะผัดใส่ไข่ซะเลย <laughs>
ไหนลองชิมดิผักปลอดสารพิษไหม
ฮะ
ผักปลอดสารพิษป่ะ
โอ้ฮะผักที่ปลอดผ่านทิศเด็ดจากต้นแบบสดๆแบบบริสุทธิ์
ฮะ ไหนลองชิมดิ
อ่าได้เลยครับ เนี่ย อืมอือถ้ามีน้ำพริกกะปินะ <laughs> หวานใช่แหละไอสัตว์กูไม่ใช่หนอนเท้าเขียวนะเฮ้ยบ๊ายบายจบคลิปแกแบ๊ะ โอ้ย